ใครที่กำลังหาเซิร์ฟ Pixelmon ดีๆ สนุกๆ เล่นนะฮะ นี่เลยครับผม Pixelmon NeoCraft นะฮะ นี่แปะเลยนี่นี่นะฮะ อันนี้เลยนะ สามารถดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ อ่ะเอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เราอยู่กับไมค์ครับมังกรกันเช่นเคยนะครับผมใน อี พี ที่เท่าไหร่แล้ววันนี้เนี่ย อี พี ที่สิบห้าไหมเออน่าจะใช่นะโอเควันนี้นะเราก็ได้ไอ้เชือกมาใน อี พี ก่อนใช่ไหมเออแล้วเราก็มีไอ้เจ้าไอ้เจ้าผึ้งนะเออผึ้งเราอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อนนะโอเคผึ้งอยู่นี่แล้วไอ้เจ้าอภัยล่ะอภัยอ่ะอภัยตัวไหนมันสวยบ้างวะเนี่ยฮะเออผมไม่รู้นะจำไม่ได้อะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนนะอันไหนที่ไม่ได้ใช้เนี่ยเอาเก็บเก็บไปก่อนเออแต่อันนี้เดี๋ยวเราให้เอามาตั้งในที่บ้านแล้วกันอ่ะเก็บไปไม่เอาอย่าเพิ่งเอามาตอนนี้เก็บไปก่อนอ่ะแร่แร่เก็บไป redstone ด้วยอ่ะ โอเค เอ่อมีอะไรที่เราไม่ได้ใช้บ้างเนี่ย stick อ่ะเอ่อข้าวอ่ะเมล็ดข้าวบล็อกโบเยอะแยะไปหมดเลยนี่นะเก็บไปเลยเออโอเคอันนี้ด้วยเก็บไปเราไม่ได้ใช้อยู่โอเคก็น่าจะประมาณนี้แหละนะ เอ่อไอ้เจ้านี่อันนี้นี่เก็บอันนี้ไปด้วยอ่าโอเคเรามาละฮะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาอีกสองตัวออกมาด้วยเราจะดูว่าตัวไหนมันสวยบ้างนี่อ่ะไอ้ตัวนี้ก็สวยไอ้นี่อ่ะโอ้ไอ้ตัวนี้ก็สวยนะเนี่ยโอ้ตัวนี้สวยมาก โอ้ตัวนี้สวยมากเลยสีขาวเฮ้ยเอาตัวอะไรดีอ่ะสีดำหรือสีขาวดีวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหอย่าทำเป็นเล่นไปมันสวยทั้งคู่เลยอ่ะเราอยากได้ทั้งสีขาวทั้งสีดำเลยเออเอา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 ทั้งเอาทั้งสองตัวเลยดีกว่าเออไหนๆก็ไหนๆแล้วเราเอาสองตัวเลยแล้วกันนะ เออแต่เราคงต้องแบบว่าล่ามมันไว้ก่อนไหมเออมันน่าจะต้องล่ามไว้ก่อนนะเออเอาเป็นว่าอย่างนี้ไหม นี่แล้วก็แมะไว้อ่าแล้วก็นี่แล้วก็อ่ะกินกินกิน กินเปล่ากินเปล่า มาเร็วมาเร็วบินขึ้นสิเจ้าผึ้ง บินขึ้น บินขึ้นเออเป็นไงเป็นไงกินเปล่า อ่ะกินไหมอ่ะ เออมันอาจจะต้องแบบว่าไปตอมเกสรมาก่อนจริงๆนะเนี่ยเพราะว่ามีน้องคนนึงบอกว่าพี่ครับต้องไปตอมเกสรก่อนนะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราปล่อยให้ผึ้งไปตอมเกสรก่อนเดี๋ยวนะไอ้ ดอกไม้บ้านเราโอเคเจอแล้วนี่ไงมาเร็วมาตอมเกสรเร็ว เออนั่นแหละนั่นแหละหมุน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 เลย นั่นแหละเออเก็บสิเก็บเกสรสิ นี่คือเกสรของเจ้าแล้วเก็บไปเลย เอาเลยเก็บเกสรไปเลย เก็บไปดิ เฮ้ย หมุนเลย หมุนติ้วติ้วอ่ะ หมุนติ้วติ้วที่แกเคยทำอ่ะ เอา เอาไปไหนอ่ะ เอา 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 อ่ะ ปล่อย ปล่อยไป อ่ะ ปล่อยไปก่อน เพราะว่าแอลพายตอนนี้เราก็เป็นของ ของเรา โอ้ โอเค มัน มันเก็บเกสรแล้ว มานี่เดี๋ยวนี้เลย มานี่เดี๋ยวนี้เลย มานี่ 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 เออ มาแล้ว แอลพาย แอลพายลูกพ่อ เออ กินเลย กินเลยลูกพ่อ เออ กินเลย กินเลย เอ้ย สุดยอดเลย เราได้แอลพายมาขี่แล้ว โอ้ โอ้ สุดยอด โอ้ นี่ อ้าว เราจะบินไงอะ โอ้ แต่เสียงมันดังมากเลยเนี่ยนะ เดี๋ยว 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 ขอปรับเสียงก่อนนะ เสียงมันดังมากเลย อันนี้เปล่าเนี่ย อ้าว โอ้โห ไม่ใช่ <laughs> เสียงดังมากเลย เสียงอะไรเนี่ยฮะ อันนี้เหรอ ฮะ เสียงอันนี้เหรอ โอ้ ไม่ใช่อยู่ดี เออ มันคือเสียงอันไหนวะเนี่ย เออ อันนี้เหรอ อ่ะ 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 ลองปรับลงดิ ไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่เสียงนี้อ่ะ ไอเสียงอันนี้มันคือของเครื่องบินนะ แล้วอันนี้อ่ะ อันนี้เดี๋ยว โอ้ ไม่ใช่ <laughs> แล้วเสียงไหนวะเนี่ย เออ อันนี้อ่ะ ไออันนี้เราปรับไปแล้ววะ อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว โอ้โห ในที่สุดเราก็เจอ อ่ะ ปรับไว้สักยี่สิบพออ่ะ โอเค แล้วเราจะบินยังไงอะเนี่ยฮะ มันจะบินไงวะ หรือว่าเราต้องใส่อานก่อนเลยเนี่ย อ้าว อ๋อ เราต้องเงยหน้าขึ้นเหรอ โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห อย่างเท่เลย ไอ้เอาพายสีดำ แล้วมันกัดได้ไหมอะ กัด เฮ้ย โอ้ ปล่อยลมได้เหรอ นี่อ่ะ ไหนไหนไหน ไอ้แน่ โอ้โห แค่สาม damage เองเบาจังเลยแฮะ โอเค ไหนไหนลองกัดได้ปะ กัดกัดกัด กัดได้ไหม กัดนะ กัด กัดเลย กัดเลย เอาไม่กัดด้วย นี่ เอ้ย เราเป่า เป่าไอ้นี่ได้ไหม ใบใบไม้เนี่ยฮะ ไม่ได้เหรอ นี่ ไม่ได้เหรอ โอ้ น่าเสียดายจริงๆเลย แต่ไม่เป็นไร ไป ยังไงเราก็ได้เอาพายมาขี่แล้ว ตอนนี้เราไม่ต้องการไอ้เจ้าเครื่องบินนั่นแล้ว อ่า ตอนนี้แหละเราจะได้ไปแบบล่ามังกรสักที แต่กลัวว่าเอาพายมันจะตายจังเลยแฮะ ถ้าเราล่ามังกรตอนนี้เนี่ย โอเค ก็เอาพักไว้ก่อนละกันนะเจ้าแอลพายน้อย อ่า ต่อไปเอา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 เจ้าเอาพายตัวสีขาวดีกว่า แต่ก่อนอื่นเลย เราต้องเอาผึ้งไอ้เนี่ยไปเก็บเกสรก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเกสรตรงไหนดีวะเนี่ย เกสร โอเค ตรงนี้แหละ ที่เดิมเลย มานี่เร็ว มาเก็บเกสรซะ เออ ไปหมุนหมุนติ้วติ้ว เออ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ เออ ดีมาก ดีมาก เก็บเสร็จยังอ่ะ เสร็จแล้วใช่ไหม ใช่แล้ว เราคง มันคงเก็บเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย ใช่ป่าวะเนี่ย เก็บเสร็จยังเนี่ย อ้าว อ๋อโอเคเก็บเสร็จแล้วมานี่เดี๋ยวนี้เลยแล้วก็เอาไอ้เจ้าเอ่อ เจ้านี่ออกมาแล้วก็อ่ะกินเลยกินเลยเออไอ้เรียบร้อยเราได้เอาพายสีขาวแล้วโอ้โหอย่างเท่เลยดิโอ้โห โอ้สีสวยมากเลยอะตัวนี้อ่ะ เฮ้ยสีสวยมากเลยเอาพายสีขาวโอ้โห สุดยอดสีขาวที่สวยมากเลยเหมาะกับเรามากเลยนะเนี่ยโอ้โห โอเคเลยฮะตัวนี้แหมดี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 เอ่อเราจอดไว้ประมาณตรงนี้แล้วกันนะ อ่ะ โอเคนั่งลงอ่าฮะเรียบร้อยได้ทั้งสีขาวสีดำเลยโอ้โอเคตอนนี้เราก็จะกลายเป็นหมู่บ้านมังกรแล้วนะเรามีทั้งมังกรเดรกแล้วก็เอาพายนะสองตัวแน่แล้วก็ตรงนั้นมีน้องตัวเล็กอีกนะตรงนั้นอ่ะเออเราก็ไม่ได้เอามาอะไรกับมันเลยแฮะ สวัสดีเจ้าจมูกแดงเรา หาเพื่อนให้มันดีไหมอ่ะ <laughs> รู้สึกว่ามันอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายมาตั้งนานแล้วอ่างั้นอุ้มมันไปดีกว่านะอุ้มมันไปอุ้มมันไปเออโอเคมานี่เลย อ่าจะไปอยู่กับพี่ๆนะไอ้หนูนะอ่าอ่านี่นี่อยู่ตรงนี้แล้วกันอ่ะนี่อ่ะปิ้วโอเคนั่งลงนั่งลง นั่งลง เฮ้ย นั่งลงเฮ้ย ทำทำนั่งไงวะเนี่ยตายแล้ว นั่งไม่ได้แล้ว <laughs> อ่ะ จับมันนั่งไม่ได้อ่ะเราจับอุ้มได้เอ้า เอ้า <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> ตอนแรกเรายังจับอุ้มอยู่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเอ้าไม่ได้อะ อ่าไม่ เราจะเอาไอ้ตัวนี้ออกมายังไงดีล่ะเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะเอาทางนี้เลยแล้วกันอ่ะนี่แกมันคนละเพศกับอันนั้นตรงนั้นโอเค มาเดี๋ยวเราจะทำไอ้เจ้าฟาร์ม iron golem กันนะครับผมนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดไปก่อนโอเคเดี๋ยวเราจะเอ้ยแต่ยังไงเราก็ต้องเอา เอ็น พี ซี ป่าวะเออเออใช่ใช่ในนี้หมดแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราจะสร้างบ้าน iron golem ให้นะฮะแล้วก็ปั๊มมันนะครับผมนะโอเคก่อนอื่นเลยนะครับฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะฮะตอนนี้คือค่อนข้างที่จะแบบว่าท้อแท้ในการสร้างคลิปออกมาให้น้องๆดูมากเลยแต่ก็จะพยายามทำต่อไปนะฮะให้จบเลยนะ เอ่อตรงนี้เราไม้หมดแล้วเหรอเออไม่เป็นไรเอาสแลบมาด้วยเพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราก็ต้องทำหลังคา อ่า เราไปดูทำเลกันก่อนว่าไอ้เจ้าไอรอนนี่เราจะเอาไว้ตรงไหนดีเอาตรงนั้นแล้วกันนะจะได้แบบว่าดูแบบเป็นหมู่บ้านนิดหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวดีอ่ะมันจะดีอ่ะเนี่ยตรงนี้แล้วกันอันนี้เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยอ่ะพื้นที่ถางไปก่อนถางไป โอเคตรงนี้แหละมา หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าฮะหนึ่งสองสามสี่อ่ะเขาต้องขุดแล้วล่ะเอออ่ะขุดไป ไม่สามารถที่จะแบบว่าขุดแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหรอ เออเออเออโอเค อ่า ขุดไปเลย แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ไอ้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิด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 รูปแบบผิดรูปแบบ อืม โอเค เอ่อ Iron Golem Farm นี่เราจะเอาเป็นบ้านแบบไหนดีอ่ะ บ้านไม้เหรอ บ้านไม้ก็ดูไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะ เอาเป็นบ้านแบบว่าเฉียงออกมาหน่อยแล้วกัน เออ มันจะได้ดูแบบแตกต่างนิดนึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปั๊บปั๊บปั๊บโอเค มันจะได้ดูแตกต่างกันนิดหน่อย เออ มันจะได้แบบไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย เออ เดี๋ยวบ้านมันซ้ำกันแบบ โอ้ สร้างซ้ำอีกแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ย เป็นหมู่บ้านแบบซ้ำๆซากๆมันน่าเบื่อนะ มันจะดูไม่ค่อยสวยงาม เราจะเอาหมู่บ้านที่แบบว่าแปลกตา แบบบ้านจะไม่ซ้ำกันเลยสักหลังหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ดีนะ ไหนๆ เอาหินมาหน่อยสิ หินหมดยังเนี่ย โอเค ยังไม่หมดนะ ไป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  แต่หลังคาคือของหลังคา เอ็น พี ซี เราจะสร้างกันเหมือนเดิมเลยนะ จะได้ไม่งงว่าบ้านหลังไหนเป็นของเราอ่ะ เออ โอเค ตรงนี้ก็ต่อตรงนี้เลยอะ ต่อขึ้นไปเลย เอ่อ อีกบล็อกหนึ่ง โอเค เรียบร้อย อืม แล้วก็วางมา เอ่อ หินไปเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกแปลกๆ เอ่อ โอเค ไม่แปลกหรอก โอเค มาวางไปเลย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เห็นหญ้าแป๊บๆ <laughs> ใช่ป่าวะ ไม่ใช่หรอก โอเค นี่แน่ เอ๊ะ เราเอาพื้นนี่เป็นพื้นหินละกันเนาะ เออ เพราะว่ายังไงหินเราก็มีเยอะอยู่แล้วอ่ะ เออ แล้วก็เดี๋ยวทำชั้นวางของไอ้ปั๊ม ไอ้ Iron Golem ก็เป็นไอ้นี่เอาเหมือนเดิม อ่า ขุดออก นี่ไง นี่แน่ แล้วก็แปะแปะ แปะแปะ เอา แปะแปะ เออ เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ บ้าน บ้าน ไอ้ บ้าน Iron Go เอ้ย บ้าน Iron Golem ของเรา อืมอืม แปะพื้นไป ปิดไปเลย อ้าว หมดแล้วเหรอ หินหมดแล้วเหรอ เอาล่ะ ตอนนี้เราเกิดปัญหาหินหมดแล้ว เราจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ย เออ เดี๋ยวเราต้องทำเจ้าที่ขุด fortune แล้วล่ะนะ ไม่ใช่สิ ที่ขุด Silk Touch แล้วล่ะ เราต้องหาที่ขุด Silk Touch กันแล้วนะ ใน อี พี ข้างหน้านี้อ่ะ เพราะว่าเราอยากจะได้หินมาใช่ไหม แล้วเราก็อยากจะได้ไอ้เจ้าแหวน Infinity Stone นั่นมากเลยอ่ะ ดีดนิ้วทีเดียวแบบหินนี่แบบกลายเป็นผงเลย ปิ้วไปเลย เออ เนี่ยแหละ เดี๋ยวเราต้องรอก่อนนะ ไอ้บ้านหลังนี้ เราคงต้องยังทำไม่เสร็จนะ อาจจะยังวางพื้นไม่ได้ โอเค แต่ตอนนี้คือเราไปเอา Iron Golem มาก่อนแล้วกัน ไหนว่า เอารั้วมาปิดไอ้นี่ก่อนสิ รั้ว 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 โอเค รั้ว เอารั้วมาปิดไอ้บริเวณกำแพงบ้านก่อน เออ เพราะว่าเราไม่อยากจะใส่ใส่กระจกอะนะ ใส่กระจกแล้วมันดูแปลกๆอะ โอเค เอามาแล้วก็ทำรั้วซะ รั้วอยู่ไหนเนี่ยฮะ รั้ว โอเค รั้ว ป้าบมาเลย อุ้ย มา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  ไป ไปไป เอ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าไอ้เด็กมันขุด ขุด ขุดหินได้ป่าวะ <laughs> อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าไอ้เด็กมันขุดหินได้หรือเปล่านะ แต่ก็ เอ่อ น่าจะไม่ได้นะ น่าจะได้แค่ใบไม้กับหญ้าอะไรพวกนี้นะ ผมคิดว่านะ เออ จากการคาดเดาของผมแล้วน่าจะได้แค่ แค่นั้นน่ะ เออ คงไม่น่าจะขุดหินขุดดินได้หรอกนะ หรือเปล่าวะ ยังไม่ได้ลองเลยแฮะ อยากลองอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเค อ้าว หินตรงนี้หายไป เดี๋ยว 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 เราต้องเอาออกก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอาตรงนี้มาก่อน <laughs> เออ หินขาดแคลนหิน ให้ตายเถอะ โอเค แปะไปเลย อ่า เรียบร้อย บ้าน เออ เราอยากจะได้แบบนี้ครับ มันจะได้ดูแบบว่า มันดูแบบ เออ มันดูแบบไม่โล่งเกินไปอ่ะ หน้าประตูอ่ะ เออ อ่า แปะไป นี่ เออ มันดูไม่โล่งเกินแล้ว โอ้ สุดยอด แม่ โอเค หลังจากนั้นเราก็ทำชั้นต่อไปเลยแล้วกันนะ เออ แต่ผมรู้สึกว่าเราอาจจะต้องใช้ เอ่อ หินมากกว่านี้นะเนี่ยนะ อืม เพราะว่าตรงนั้นก็จะหมดแล้ว แล้วเราก็ต้องแบบเพิ่มขยายชั้นต่อไปอีกอ่ะ เออ เรา อ่า เราไปขุดต่อดีไหมเนี่ย หินเนี่ย ให้ตายเถอะ เพราะว่าถ้าเราทำไอ้เจ้าหลังคาเลยมันก็จะเว้นโหว่อย่างเงี้ย เออ มันดูแปลกๆนะ ยังไงดีอ่ะ เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ หรือว่าเราจะปิดด้วยไม้ไปเลยดี เออ เออ ก็ดีนะ ปิดไปด้วยไม้เลยก็ดีนะ เออว่ะ ไหนๆเราก็มีไม้เยอะแล้ว เราก็ปิดไปด้วยไม้เลยเป็นไง เออ นี่แหละอัจฉริยะ อ่า แปะอย่างนี้ไป แปะ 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 เออ เนี่ย เนี่ย แปะอย่างนี้ไปเลย นี่ แต่เราตรงนี้เราต้องขุดออกก่อนนะ เดี๋ยว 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 ขุดออกก่อนแล้วค่อยวางใหม่ นี่แน่ นี่ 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 โอเค เฮ้ย พอปะวะเนี่ย <laughs> พอปะวะเนี่ยฮะ เฮ้ย มันจะพอปะวะ ไม่รู้แฮะ <laughs> เราค่อยว่ากันอีกที อ่าฮะ เฮ้ย พออยู่นะ พออยู่ ด้านละห้า โอเค พอ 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 ยังพออยู่ ยังพออยู่ นี่ เอา เอา เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ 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 อ่า พอ พอดีเลย เออ เกือบไม่พอแล้วนะ จริงๆแล้วเกือบไม่พอแล้วเนี่ย ดูดิ โอ้อีก เหลือแค่สองอันเองอ่ะ โอ้ เกือบไปแล้ว เกือบไม่พอซะแล้ว อืม เอามา เอา เอาสแลบมาวางเหมือนเดิม เดี๋ยว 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 ผมขอไปดูดของ โอเค ดูดเอาสแลบคืนมา หลังจากนั้นเราจะขึ้นยังไงเลยนะฮะ เอ้ย อยากเจออ้อย เอ้ย อยากเจอไผ่จริงๆเลย อยากเจอไผ่มากเลย เราจะได้ทำนั่งร้าน โอเค ปิดหลังคาไปเลย อืม โอเค ขาดอีกหนึ่ง เอ่อ โอเค เรา เรายังมีอีกหนึ่งกอง เราก็คราฟไป เออ เดี๋ยว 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 นี่ เอาออกไป อย่ามาขึ้นชั้นสอง ไม่เอา อืม ค่อยๆวางนะตรงนี้ ถ้าเราวางพลาดนี่เราต้องทุบเลย นั่นไง พูด อันนั่นไง โอ้ย ตายเถอะ ดูดมา อ่า เรามีพลังของแมกนิโต้นะ เออ พลังแม่เหล็กหรรษา แม่สามารถดูดของได้อะ แต่ไม่เป็นไร ดูดมา <laughs> เราสามารถดูดของขึ้นมาได้ ไม่ต้องห่วง นี่ขุดปิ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 ด โอเค โอ้ไม่พอนะเนี่ยนะ โอ้โห ไม่พอ โอ้ ไม่พอเยอะเลยอ่ะ โอ้ ตายแล้วตรงนี้เราก็ยังไม่ได้ทำด้วย โอ้ย ให้ตายเถอะ ไม้เราจะหมดแล้ว สงสัยเราต้องไปตัดเพิ่มแล้วมั้งเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย โอ้ ใช่จริงด้วย โอ้ my god เราไม้เราเหลือแค่นี้แล้ว เราไม่พอแน่นอน เออ มีแค่สิบแปดอันเอง โอ้ ไม่นะ โอเค แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกัน โอ้ ตอนนี้คือแบบบ้านมันดูโล้นๆมากเลย แต่คือเรายังไม่เสร็จไง เออ เรายังทำไม่เสร็จ เราอาจจะต้องแบบว่าแปะอย่างนี้เหมือนเดิมไง มันจะได้ไม่โล้น เอ้ย เอ้ยอะ นี่ไง ไม่โล้นแล้ว แต่เดี๋ยวเราต้องตรงนี้ด้วยนะ อ่ะ ไปขุดไม้กันก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวขวาน โอเค ขวานยังมีอยู่ ไป ไป ขุดไม้ ขุดไม้มาสร้างบ้านก่อน ไอ้บนภูเขานี้ไม้เราตัดไปหมดหรือยังเนี่ย อ่ะ ไป ไปป่านู้นบ้างแล้วกัน ป่านี้ไม้เยอะดี ใช่ไหม ใช่แหละ เออ ใช่ใช่ใช่ ไม้เราเยอะ ตรงนี้ โอเค ดีดีดี นี่แหละฮะ ขุดตรงนี้แหละ นี่แน่ โอ้โห ดูดมันเข้ามา โอ้โห สุดยอดจริงๆ โอ้ พลังของแมกนิโต้นี่มันดี นี่เปิดปลูกไป ปลูกไป อย่าลืมปลูกด้วย ตัดแล้วก็ต้องปลูก ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่มีไม้ในการตัดเอา อืม ปลูกไปเลย โอเค มา มา มาตัดไม้ อืม เอาไม้มา เอาไม้มา อันนี้ตัดให้มันพังไปก่อนเลยแล้วกันนะ เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราตัดไปให้พังเลยแล้วกัน เออ มันใกล้จะพังแล้วอ่ะ อ่ะ ตัดต้นใหญ่เลยไหม อ่ะ ต้นนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ เอ้า ตัดไม่ได้เหรอ เอ้า อะไรวะ <chuckles> อ่ะฮะ อ๋อ มันบั๊กเหรอ โถ่เอ้ย ก็ตกใจนึกว่าตัดไม่ได้ นี่ไง นี่ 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 <chuckles> โอ้โห อย่างนี้ก็ได้เหรอเนี่ย ฮะ นี่ ตึ๊ด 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 เออ หายไป เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้เหลือเจ็ดใช่ไหม เจ็ดอัน อ่ะ ขุดไปเลย เหลือเท่าไหร่ เหลือสอง โอ้โห เหลือแค่สอง เออ อ้าว พังทั้งต้นเลยเหรอ โอ้ ดี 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 โอเค ได้มาประมาณนี้พอก่อนแล้วกัน เอาไปสร้างไอ้ iron farm ก่อน นี่ลง ลง ลง โอเค พอเราสร้างบ้านไอ้ iron farm เราเสร็จจะได้จบคลิปกันนะ มา เอ้ย เดี๋ยวอาหารเราไปไหนหมดเนี่ย โอเค อยู่นี่ มากินก่อน กินก่อน ไอ้เจ้าไก่เนี่ยผมว่าผมต้องทำสัก อี พี แล้วล่ะในการทำฟาร์มไก่อัตโนมัติเนี่ย เราจะได้มีไก่ย่างกินอ่ะ อร่อยอร่อยเลย เราจะได้ไม่ต้องแบบว่าไปนั่งหาค่ากินอะไรอย่างเงี้ย โอเค ไหนไหน เราจะเอามาทำเป็น slab ใช่ไหม เออ แตกอะตอมออกมาแล้วก็ทำเป็น slab ซะอ่ะอ่ะเดี๋ยว อีกแล้วเหรอโอเค ไป บ้านเราจะเสร็จแล้ว ที่เหลือเราก็ตกแต่งทบทอชไปแปะแปะแปะเรียบร้อยเสร็จ นี่แน่แล้วที่เหลือเราก็ต้องไปหาหินมาทำพื้นนะ เออเราจะร่วงไหมเนี่ย โอเค ไม่ร่วงนะ ถ้าเราร่วงนี่คือเรา นั่นไงเกือบไปแล้ว โอ้ โอเค บ้านเราใกล้จะเสร็จแล้วอ่ะอืมให้ตายเถอะ เออเออเออไปไหนแล้วเนี่ย เอาของไปไหนแล้ว เอาเฮ้ย หายเฉยเลย อะไรวะเนี่ย <laughs> หายเฉยเลย ฮึบช่า โอเค เอ้ย เอ้ยเน่โอเค อืมอืมอืมเรียบร้อยเสร็จแล้วบ้านบ้านหลังที่สามของหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เอ่อ ของหมู่บ้าน dragon อันนี้ โอเค แปะท็อตให้สวยงาม อ่าฮะ เรียบร้อย เอ่อ รอบบ้านนี้ก็ควรที่จะแปะด้วย เออ เพื่อความสวยงามแล้วก็ความสว่างไสวของหมู่บ้าน โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วอ่าฮะ ที่เหลือเราก็ทำทางเดินแล้วก็ทำพื้นให้เป็นหินนะ ก่อนอื่นเลยเราต้องวางเชลฟ์ไว้วางพวกไอ้ เอ็น พี ซี ก่อน อ่า อ่ะ เอาอันแรกเลยแล้วกันนะ นี่ไง เอ่อ แล้วก็ เอ็น พี ซี ไหม อ้าว อันนี้อะไรวะเนี่ย Iron Farm เหรอ ใช่ไหมเนี่ย อ่ะฮะ เป็นไง มันจะ drop ไหมอ่ะ แต่ดูจาก เอ่อ ดูจากที่เขาอธิบายมานะ น้องๆทุกคนนะ มันอาจจะแบบว่าช้าหน่อยนะในการผลิตเหล็กอ่ะ เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมต้องทำเครื่องอันนี้ไว้เยอะๆแน่นอนล่ะ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะฮะ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะทุกคนนะ ก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมให้ถึง ยี่สิบ ไลค์ไปเลยไป เออ ขอ ยี่สิบ ไลค์พอนะ จะได้มี อี พี ต่อไปนะฮะทุกคนนะ ฝากด้วยละกันนะฮะในการสร้างหมู่บ้านอันนี้ก่อนกันต่อนะครับผมนะ เพราะว่าไอ้เจ้าหมู่บ้านนี้มันต้องพัฒนาอีกไกลเลยนะ เพราะว่ามีมังกรแค่สี่ตัวเองตอนนี้เออ เราอยากได้มังกรมากกว่านี้ แล้วก็เอายกทัพไปตีมังกรตัวหน้าเลย โอ้ น่ารักมากเลยเวลานอน แต่ทำไมมันไม่หลับตาวะ <laughs> ก็ ก็ทำได้ดีแล้วล่ะ ถ้า mod มันแค่นี้มันก็ทำได้ดีแล้ว อ่า เราคงต้องหาไอ้เจ้า เอ็น พี ซี แล้วล่ะนะ ในการที่มันจะขายไอ้เจ้าแบบว่าซิลท็อตอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับผม เอาไว้เจอกัน อี พี หน้าแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้พี่ไทม์ด้วยแล้วกันนะฮะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่เอ่อพลาดในการรับชมนะฮะ ตอนนี้นะฮะมีคนไม่ได้ติดตามผมประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมฝากด้วยแล้วกันนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะฮะ โอเค เอาไว้เจอกัน อี พี หน้าแล้วกันนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้พี่ไทม์ด้วยแล้วกันนะฮะ โอเคครับ บ๊ายบายครับผม